สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล EFL Cup หรือคาราบาวคัพในรอบก่อนรองชนะเลิศกันดีกว่า ประจำเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่ เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะทาง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป หนึ่งศูนย์ ครับ โดยที่วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูชัยจากทางโจชัว ดาซินวานะฮะ นั่นก็เลยทำให้ เบรนท์ฟอร์ดจากเดอะแชมเปี้ยนชิพครับ ล้มทีมจากพรีเมียร์ลีกและผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นทีมแรก ตามด้วยอีกหนึ่งคู่อาร์เซนอลครับเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนซิตี้ไป หนึ่งสี่ ครับ เกมนี้แมนซิทีมเยือนได้ สี่ ประตูจากกาเบรียลเชซุส ริยาดมาเลส ฟิลโฟเดน แล้วก็เอมิลิกลาป็อกครับ ส่วนทีมเจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูจากอเล็กซองลากาแซตครับ แต่ก็ไม่ทันครับ เป็นแมนซิตี้ที่บุกมาเอาชนะอาร์เซนอลได้ถึงบ้านเลย แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ ไปเตรียมลุ้นป้องกันแชมป์สมัยที่สี่ของตัวเองนะฮะ โอ้โห แมนซิตี้แม่งเอาทุกเม็ดจริงๆเดี๋ยวค่ำคืนวันนี้ครับยังมีอีกสองคู่ของรอบก่อนรองชนะเลิศครับก็จะมีตอนเที่ยงคืนครึ่งสโต๊กซิตี้จะเจอกับสเปอร์แล้วก็คู่ตีสามเป็นคู่เอกครับเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอกับแมนยูไนเต็ดนะฮะโดยที่หลังจากจบคู่ของเอเวอร์ตันกับแมนยูก็จะมีการจับสลากประกบคู่ในรอบรองชนะเลิศทั้งสี่ทีมนั่นเองครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะได้รู้กันว่าในรอบรองชนะเลิศใครจะเจอกันบ้าง